เกิดอะไรขึ้น คิมเบอร์ลี่โพสต์เพลงเศร้า แท็กหมากปริญ หรือรักมีปัญหา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่ออยู่ๆนางเอกสาวคนดัง คิม คิมเบอร์ลี่ ก็โพสต์เนื้อเพลงสุดเศร้า จากเพลงกว่าจะรู้ของศิรศักดิ์ อิทธิพลพานิช ที่เนื้อหาของบทเพลงว่าด้วยเรื่องการเลิกลา รู้ซึ้งว่าขาดเธอไม่ได้ ในวันที่ไม่มีเธอ แถมยังแท็กไปที่หมากปริญ อินสตาแกรมของแฟนหนุ่มอย่างหมากปริญซะด้วย งานนี้ก็ไม่รู้ว่าแค่ฟังฟังเพลงอยู่ แล้วเกิดอารมณ์อินขึ้นมา เลยแท็กให้เนื้อเพลงหวานใจ เพื่อบอกรักว่าขาดเธอไม่ได้ หรือว่าความรักมาราธอนกับหนุ่มหมากกำลังมีปัญหาทะเลาะกัน งอนกันซะแล้ว เอาเป็นว่าขอให้ข้อสันนิษฐานแรกละกันเนอะ สาวคิมเคลียร์ด่วนๆจ้า สรุปว่าโพสต์นี้สื่อถึงอะไรเอ่ย